คุณเคยรู้สึกไหม เหมือนมีบางอย่างจ้องมองอยู่ในความมืดของป่าลึกบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่มันมีปีกคล้ายนกมันคือเทนงู สิ่งมีชีวิตลึกลับจากตำนานญี่ปุ่น ผู้ที่คอยเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวในป่าและภูเขาคอยปกป้องธรรมชาติอย่างเงียบๆและพร้อมที่จะลงโทษผู้ที่บังอาจรุกล้ำ เทนงูปีศาจผู้มีรูปลักษณ์ประหลาดคล้ายมนุษย์ แต่มีปีกเหมือนอีกา และมีจมูกยาวเป็นเอกลักษณ์ มันเป็นทั้งผู้เฝ้าระวังและผู้พิทักษ์ แต่ผู้ใดที่บังอาจเหยียบย่ำเขตแดนของเทนงูจะได้พบกับพลังเวทมนต์อันน่าขนลุกที่ไม่อาจคาดเดาได้ เทนงูมีพลังที่มนุษย์ธรรมดาไม่อาจเข้าใจ มันสามารถล่องลอยไปในอากาศอย่างเงียบกริบแปลงกายเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ หรือสร้างภาพลวงตาให้ผู้คนหลงทางหากใครได้ยินเสียงกระซิบหรือหัวเราะจากความมืด มันอาจไม่ใช่แค่เสียงลม แต่มันอาจเป็นเทนงูกำลังเล่นพิเรนกับเหยื่อของมันอยู่ มีตำนานเล่าว่าแม้เทนงูจะเป็นปีศาจ แต่มันก็ไม่ได้มีแต่ด้านมืดบางครั้ง มันได้ถ่ายทอดวิชาดาบและศิลปะการต่อสู้แก่ซามูไรผู้มีจิตใจกล้าแกร่ง มันเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งและสติปัญญาของพวกเขา แต่หากผู้ใดหลงใหลในพลังและใช้อำนาจในทางที่ผิด เทนงูก็พร้อมที่จะเป็นศัตรูทันที ในบางหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับป่าชาวบ้านเชื่อว่าการบูชาเทนงูจะช่วยให้พวกเขาได้รับการปกป้องพวกเขาถวายอาหารและเครื่องบูชาหวังว่าเทนงูจะมองพวกเขาอย่างเมตตาและปกป้องจากภัยพิบัติ แต่หากมีใครลบหลู่หรือทำลายธรรมชาติ เทนงูก็จะกลายเป็นภัยที่ร้ายแรงที่สุด และหากวันใดคุณพบว่าป่าทั้งป่ามีหมอกลงจัด หรือลมพัดแรงเกินปกติจงระวังให้ดีเทนงูอาจจะกำลังปกป้องอาณาเขตของมัน และหากคุณได้ยินเสียงจากยอดไม้ จงอย่าหันกลับไปเพราะคุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับเทนงูผู้เฝ้ามองจากความมืด ผู้ที่พร้อมจะลงโทษผู้ที่ละเมิด เทนงูปีศาจปีกนกผู้เฝ้าพิทักษ์ธรรมชาติ ด้วยพลังอันลึกลับและลุ่มลึก มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังที่เกินกว่ามนุษย์จะควบคุม เป็นทั้งผู้พิทักษ์ และผู้ลงทัณฑ์ และถ้าคุณพบกับเทนงูคุณจะถูกทดสอบ หรือถูกหลอกหลอนตลอดกาล ไม่มีใครตอบได้ นอกจากตัวคุณเอง เทนงูเป็นตัวแทนของพลังแห่งธรรมชาติ และวิญญาณที่มีชีวิต และจิตวิญญาณเทนกงูเป็นทั้งผู้เฝ้าระวังและพิทักษ์ธรรมชาติ ซึ่งสะท้อนถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลระหว่างธรรมชาติ และมนุษย์ตำนานเทนกงูเตือนใจให้ผู้คนเคารพธรรมชาติ และหากพวกเขาละเมิดสิ่งที่เคารพเทนกูจะลงโทษพวกเขา
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป